นิยายเรื่อง หัวใจผมยกให้คุณ ตอนที่ ยี่สิบหก เรกาโดเดินทางถึงคฤหาสน์ใหญ่ตอนตีห้า การปรากฏตัวกะทันหันของเขา ทำเอาลูกน้องที่กำลังสัปหงกบ้างก็คอพับรนรานต้อนรับกันพัลวัน นายท่านมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ทำไมไม่บอก พวกผมจะได้ไปรับ บอกมึง กูก็ไม่ต้องทำมาหากินกันพอดี ให้ลูแคนกับโทมัสไปไหน เสื้อโค้ทหนาใหญ่ถูกโยนไปพร้อมกับคำถาม ทำเอาบอดี้การ์ดเวรยามรับแทบไม่ทัน แต่คงไม่ใจหายเท่ากับหาคำตอบ หูตึงกันหรือไง เปล่าครับท่าน ผมเห็นออกไปข้างนอก ฟัก ชายหนุ่มสบถอย่างหัวเสีย ผมจะโทรตามเดี๋ยวนี้เลยครับ เพียงแค่กรามขบกันกรอด แยกเขี้ยวเตรียมเขมือบคนรับหน้า บอดี้การ์ดดวงซวยก็รีบหาโอกาสทันที มันถอยร่นไปตั้งหลัก อย่าทำให้เจ้านายหงุดหงิดไปมากกว่านี้ เรกาโดเดินหัวเสียมายังห้องนอน เขาเก็บตัวอยู่ในนั้นจนถึงเช้า กระทั่งมีเสียงเคาะประตูจากลูกน้องคนสนิท ฮึ กว่าจะโผล่มากัน พวกมึงต้องรอฤกษ์ยามก่อนสินะ เขาเหน็บ พร้อมหมุนเก้าอี้ไปทางตะวันดวงสีส้มที่กำลังทอแสง และเพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้า เออ โทมัสกับลูแคนพากันยิ้มแฉ่งพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย พลางยกมือเกาหัว ขอโทษครับนาย พวกผมเห็นนายไม่ติดต่อกลับมาก็เลยคิดไปเองว่า นายคงจะพักผ่อนที่นั่นหลายวัน มาเฟียหนุ่มลุกขึ้นเต็มความสูง มาบิดขี้เกียจก่อนเลิกคิ้วใส่คนทั้งคู่ เรื่องนั้นจัดการไปถึงไหนแล้ว พวกผมให้ข้าวให้น้ำวันละหนึ่งมื้อ กับปล่อยหมาสามตัวอย่างที่นายสั่ง แต่เธอยังคงอึดครับนาย โทมัสรายงาน ก่อนหน้าเขาจะไปทะเลทรายหลังสอบสวนไซร่า จนเธอสารภาพหมดเปลือก รู้ถึงต้นตอที่เป็นสาเหตุการตายของซิสเตอร์และเด็กกำพร้ามากกว่าสิบคน ผลาญเงินปิดข่าวให้องค์กรของเขาไปตั้งหลายดอลลาร์ ไหนจะสร้างความเดือดร้อนให้เอมิเลียต้องหลบๆซ่อนๆอีก กระนั้นเขาก็ยังไม่ฆ่าเธอเสียทีเดียว แม้ในใจสุดลึก จะถูกบีบฝังความแค้น แทบมองหน้ากันไม่ติด สำหรับเขา การทำให้หายไปจากโลก มันดูจะง่ายเกินไป ต่อพวกใจทรามอย่างหล่อน ครั้นจะเผาให้ตายตาม ก็ดูจะโหดเหี้ยมเกินไป วิธีเดียวที่จะทำให้เธอสำนึกไปจนตาย และขยาดชนิดไม่กล้าลืมชื่อเขาได้ จึงมีเพียงแค่ความทุกข์ ทุกข์ที่ทรมานอย่างแสนสาหัส เรกาโดยืนดูดบุหรี่ ตาจ้องเขม็งมองหญิงสาวผ่านกระจกใสที่เก็บเสียง หลังเดินลงมายังห้องใต้ดินพร้อมลูกน้องคนสนิทเพื่อดูผลงาน หล่อนกำลังเสียสติ เดี๋ยวยิ้ม เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ เสียงเห่ากรรโชกจากสุนัขดุสามตัว ที่กินเนื้อเป็นอาหารและมีพลังมหาศาล พวกมันกำลังกระโดดจะกัดเหยื่อในขณะเหยื่อกำลังหนีตายโดยการยกเท้าหนี ชายหนุ่มแหงนหน้าขึ้นมองโซ่ ซึ่งใช้พันธนาการสองแขนเชลยสาว ให้ตึงจนเท้าลอยละลิ่ว แต่แกว่งไปมาจนเกิดเสียงน่ารำคาญ เขาหนวกหูแล้วสั่งให้ลูกน้องปลดมันออก เปลี่ยนเป็นมัดไขว้หลังให้หล่อนได้นั่งบนลังแทน หลังปลดโซ่ลงมาสำเร็จดูเหมือนว่าความทรมานของกระดูกตรงหัวไหล่จะลดลงไป แต่แล้ว ปลดโซ่หมาให้ยาวกว่านี้ เขากลับทำให้มันหนักยิ่งกว่าเก่า ครับนาย ไม่นานเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น แน่นอน ความง่ายของการขย้ำทำหล่อนคิดหาทางหนีไม่พ้น แขนถูกกัดเสียเลือดสาด เรกาโดยืนมองนิ่ง พ่นควันสีเทาต่อเนื่องราวกับมันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุข ก่อนจะหมุนตัวเดินออกไป ไม่เหลือความเวทนาให้ไซร่าสักนิด เตรียมตัว กูจะไปเยี่ยมมิเชล ครับ นาย แถมยังมีจดหมายที่จะไปต่อ เขาต้องการสะสางงานอย่างเร่งรีบ อยากให้มันจบๆ มิเชลมือเท้าสั่น เก็บข้าวของลงกระเป๋าพลวัน หลังล่าสุดได้รับโทรศัพท์จากสายลับ ทว่าไม่ทันฟังกันรู้เรื่อง เธอได้ยินเสียงปืนแทรกมาเสียก่อน หล่อนจึงรู้ถึงภัยกำลังตกมาถึงตัว อุตส่าห์โล่งใจที่สามารถปลีกตัวหนีมาจากสามีแก่คราวพ่ออย่างเรกาโดวิสได้ หลังจากเขาทำตัวติดและบงการหล่อนจนหล่อนอึดอัดหลายอย่าง แต่แล้วไฉนยามนี้กลับหนีไม่พ้นเงื้อมือลูกชาย เสียงปืนดังแว่วเข้าโซนประสาทหล่อนเรื่อยๆ เพิ่มความประหม่าให้อีกเท่าทวีคูณ ริมฝีปากบางเม้มเข้าหากันสนิท เมื่อเผลอนึกถึงเขาในยามที่โหดกับอดีตตอนเป็นแฟนกัน ใช่ เรกาโดเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจเด็ดขาด เขาเกลียดที่สุดคือการเหยียดหยาม และเลือกที่จะทำร้ายคน เว้นแต่คนที่เขารักจะไม่มีวันทำ แต่ย้อนกลับมามองตอนนี้ หากเขาทำได้ถึงขนาดไล่ล่า ก็เท่ากับว่าเขาไม่หลงเหลือความรักให้หล่อนอีกแล้ว น้ำตาเม็ดใหญ่ร่วงลงใส่หลังมือ มิเชลปิดกระเป๋าที่มีแต่ของจำเป็นลงพร้อมกับปาดมันทิ้งราวกับบอกตัวให้ลืมเขา ก่อนจะผุดลุกวิ่งหนีไปทางประตูฉุกเฉิน โดยระหว่างนั้นพยายามติดต่อสามีใหม่ไปด้วย วิสคะ ลูกชายคุณ ช่วยฉันด้วยค่ะ เรกาโดกัดฟันกรอดหลังบุกเข้ามาถึงลังแล้วพบกับความว่างเปล่า เหลือเพียงลิฟต์ฉุกเฉินที่เพิ่งจะถูกใช้หมาดๆ เขาลดปืนลงก่อนเดินสำรวจไปทั่วห้องอย่างใจเย็น พร้อมกับดึงบุหรี่ขึ้นมาคาบ โดยมีลูกน้องจุดไฟให้อย่างรู้งาน เขาทำราวกับว่านาทีนี้ชีวิตมิเชลมันสำคัญน้อยกว่าการรีแลกซ์ของเขา ตามเธอไป เรคาโดออกคำสั่ง ครับ ลูกน้องรับคำ เดี๋ยว ลูกน้องหยุดชะงักก่อนนายหนุ่มจะพูดขึ้น จับเป็น ส่วนทางเอมิเลีย เวลานี้คงไม่สุขใจเท่ากับการได้ลูบขนแมว เธอเหงาเลยพกหนังสือมานั่งอ่านใต้ต้นไม้ แต่ไม่คิดว่าแถวนี้จะมีแมวด้วย การอ่านหนังสือที่ชอบท่ามกลางอากาศที่ดี จึงถูกแมวแย่งซีนไป แมวน้อยขนปุยสีขาวสะอาดช่างขี้อ้อน เธอยอมปิดหนังสือ เลื่อนไปวางไว้บนโคนต้นไม้ชั่วคราว แล้วอุ้มแมวขึ้นมานั่งตักแทน มาจากไหนเนี่ย อืม น่ารักจังเลย ชื่ออะไรจ๊ะ แมวก็ร้องเสียงเมียวเมียวตอบ รู้แล้วน่า ว่าหนูน่ะเป็นแมว ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ มีเจ้าของไหม เธอเกาคางลูบหัวมันเล่น สายตาสอดส่อง หาปลอกคอ หรือไม่ก็ป้ายเจ้าของ ทีแรกมันก็เคลิ้ม แต่อาจจะเกาเพลินไปหน่อยจึงถูกจุดจุดหนึ่งที่มีเลือดออกซิบๆ เอ๊ะ หญิงสาวตกใจหนักก้มลงไปมองแผลนั้น ซึ่งเป็นรอยเขี้ยวเหมือนงูกัด นี่มัน หญิงสาวพยายามแหวกขนดูให้ชัด แต่แล้วเมื่อรู้คำตอบก็เหมือนจะสายเกินไป งูเหรอ ไม่นะ แมวน้อยหมดลมหายใจคาตักเธอ เอมิเลียหน้าเหวอช็อกไปชั่วขณะ พลันดวงตาละห้อย เมื่อในหัวมีคำถามขึ้นมาอัตโนมัติ ทำไมนะ รอบตัวเธอจึงมีแต่ความตาย แม้แต่สัตว์ที่ชอบ แค่คิดว่าจะเลี้ยงหากไม่มีเจ้าของ ก็ยังมาตายอีก แถมยังมาหมดลมบนตักของเธอด้วย เสียงปืนดังขึ้น พร้อมกับเสียงกรีดร้องดังกังวานของร่างบางที่ล้มลง หลังเรกาโดตามมาทันลั่นไกโดนน่อง มิเชลยังคงกระเสือกกระสนหาทางออก อย่าพยายามมิเชล คุณไม่มีทางรอด ครูซ หญิงสาวได้แต่เอ่ยชื่อ แม้ว่าจะเจ็บ หล่อนก็ยังไม่คิดสำนึกพลิกร่างบางขึ้นมานั่งเผชิญหน้ากับเขา มือบางกุมแผลแน่นหวังห้ามเลือด เพราะอะไร หล่อนเงยหน้าขึ้นถามทั้งน้ำตา ไม่แจ้งแก่ใจ แค่ผู้หญิงไร้ค่าคนหนึ่ง เหตุใดจึงกล้าทำกันขนาดนี้ รู้อยู่แก่ใจมิเชล คุณไม่น่าถาม รู้อยู่แก่ใจ คนที่คู่ควรกับคำนี้ น่าจะเป็นคุณมากกว่า หล่อนย้อนเขา ผมทำอะไร มาเฟียหนุ่มเลิกคิ้วสูง คุณทิ้งฉัน ชายหนุ่มนิ่งเงียบ ทั้งๆที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด มิเชลตัดพ้อ คิดดีแล้วเหรอจึงพูด เขาถามเค้นด้วยน้ำเสียงเข้ม เพราะคิดดีแล้วจึงพูด หล่อนเชิดหน้าตอบ ผู้หญิงที่ดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจ จะไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับพวกเธอหรอก โอเค ก่อนคนทั้งคู่จะเถียงกันจนกระทั่งประโยคเร็วและแรงของเรกาโดจะเป็นฝ่ายหยุดมิเชล หล่อนอ้าปากเหวอใบ้กิน ทั้งเสียใจทั้งจุกในเวลาเดียวกัน ครูซ นี่คุณ คุณมันร้ายถึงกระดูกดำเลยแหละมิเชล มาเฟียหนุ่มชี้หน้าหล่อนด้วยปลายกระบอกปืน มิเชลเชิดหน้าจ้องกลับมาตาเขม็ง แล้วคุณไม่ร้ายอย่างนั้นหรือ ร้าย แต่ไม่เคยฆ่าใครมั่วซั่ว เขาตะคอกด้วยความโมโห อะไรที่ทำให้นางเอมิเลียเสียใจ มันก็ดีกับฉันหมดแหละ และเหมือนจะยิ่งจองหองเมื่อสิ้นสุดคำตวาด รู้ไว้ด้วยนะเรกาโด ยิ่งคุณวิ่งพล่านมาหาฉัน เหมือนหมาถูกน้ำร้อนแบบนี้ ฉันก็ยิ่งสะใจ พูดจบเสียงปืนดังขึ้นตามด้วยเสียงกรีดของหล่อน ก่อนวาจาจองหองนั้นจะถูกดับไป พร้อมกระสุนทะลุแขนอีกที มิเชลเจ็บปวดทรมานถึงขั้นกัดฟันกรอด ช้อนดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาผสมกับความแค้นขึ้นมองเขา โทมัส ลูแคน เขาตะโกนเรียกลูกน้อง อย่านะครูซ มิเชลเค้นเสียงช่วยเหลือตัวเองลอดออกไรฟันเป็นครั้งสุดท้าย โดยใช้ท่าไม้ตายที่ไม่สมควรจะเอ่ยออกมา ฉันเป็นเมียพ่อคุณนะ เรกาโดมองหน้าขบกรามแน่น จ้องเข้าไปในดวงตาลึกก่อนจะตอบกลับไปเช่นกัน พ่อที่ไม่มีอะไรดีให้ลูกต้องเคารพ ผมไม่ถือว่าเป็นพ่อ จับ ประโยคทิ้งท้ายเน้นคำพร้อมสั่งลูกน้องคนสนิทควบคุมตัวหล่อน ไม่นะ ไม่ ไม่ มิเชลดิ้นพล่านด้วยความกลัว หยุดนะ ไอ้ลูแคน ไอ้โทมัส ฉันเป็นนายหญิงแกนะ ร่างบางถูกหิ้วมายังโกดังร้าง เป็นโกดังเดียวกับที่หล่อนบงการเผา สายตาทมิฬไร้ความเมตตา เวทนาและสงสาร ยามมองมาที่หล่อน ซึ่งมีบาดแผลฉกรรจ์เลือดไหลอาบนองพื้น มิเชลเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แต่ก็เลือกที่จะทนไม่สำออยให้เขานั้นสมเพช คิดว่าเดี๋ยวพ่อของเขาจะมาช่วย แต่กระนั้นผ่านไปเป็นชั่วโมงก็ยังไม่โผล่ เครื่องดักสัญญาณและโทรศัพท์ร่วงหล่นตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ คาดเดาว่าน่าจะเป็นตอนที่หนี หนีหัวซุกหัวซุนก็ยังพาตัวเองไม่รอด หล่อนกัดฟันกรอดทั้งเจ็บแผลและเจ็บใจ ทำไมคุณไม่ฆ่าฉัน เสียงสั่นเกิดจากการเสียเลือดมาก เรกาโดก้มลงมองเธอพลางแสยะยิ้ม ตายเร็วมันจะสนุกอะไร มาเฟียหนุ่มยิ้มเยาะ คุณเกลียดฉัน ในขณะหญิงสาวเบ้ปากแทบจะร้องไห้ ความเสียใจผสมจุก ประหนึ่งเหล็กร้อนทิ่มแทงทรวงอก เพราะอะไร หยุดถามสักทีเถอะนา และยิ่งเจ็บใจหนัก ก็ตอนถูกเขาตะเพิด เมื่อรู้ซึ้งถึงความหมายนั้น หล่อนก็ไม่จำเป็นต้องกลั้นน้ำตาเอาไว้อีก ปล่อยมันออกมาให้รู้แล้วรู้รอด แม้เขาจะไม่เห็นค่า ครูซคะ ทำไมต้องทิ้งฉัน คุณรู้ ฉันรักคุณมากแค่ไหน รักผม ชายหนุ่มเลิกคิ้วก่อนแค่นหัวเราะ ฮึ ถ้ารัก คุณจะไปนอนกับพ่อผมทำไม นั่นเพราะฉันแค้นคุณ มันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบนะคะครูซ หุบปากเสียที ผมไม่ได้โง่ เขาหันไปตะคอกเสียงดังลั่น แต่ครูซ หุบปากมิเชล ก่อนที่ผมจะคุมอารมณ์ไม่อยู่ เขาขบกรามแน่น พ่นเสียงเล็ดลอดไรฟันพร้อมกับปลายกระบอกปืนชี้ขึ้นมายังหน้าหล่อน ราวกับจะบอกให้รู้ว่า หากหล่อนไม่ฟัง อาจได้คุยกับมันมากกว่าคุยกับเขา มิเชลปิดปากสนิท ก้มหน้างุด แต่ในลำคอยังคงส่งเสียงสะอื้นให้ ทว่าเหมือนนรกยังไม่เปิดรับ เสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้นช่วยชีวิตหล่อนเสียก่อน เรกาโดค่อยๆลดกระบอกปืนถอยห่าง ทิ้งความสนใจจากตรงนั้นมายังโทรศัพท์โดยพลัน ปล่อยเธอซัก ครูซัส เสียงจากปลายสาย ผมนึกอยู่แล้วว่าท่านต้องโทรมา ทำไมครับ กลัวผมจะฆ่าเธอเหรอ ไม่เอาน่าไอ้ลูกชาย มีอะไรค่อยๆพูดกันสิ ท่านเจรจาดีๆเป็นกับเขาด้วยเหรอ บทสนทนาหยุดชะงักกลางคันพร้อมคิ้วเข้มเลิกขึ้น บ่งบอกสีหน้ายียวนกวนประสาทที่สุด ท่ามกลางใจเต้นตุบๆของมิเชลอย่างมีความหวัง หล่อนไม่คิดจะพูดแทรก ฉลาดพอที่จะตั้งสติ ปล่อยพ่อลูกได้ต่อรองกัน ดีกว่ายั่วโมโหให้เขาตบเอากับด้ามปืน ฉันไม่อยากเป็นศัตรูกับแกนะ ครูซัส เสียงปลายสายจากวิชเช่นเคย ก็เอาสิครับ ถ้าท่านคิดว่าผู้หญิงที่ผมกำลังจะเพ่นกระบาลตอนนี้มีค่ามาก ปลายกระบอกปืนถูกยกมาจ่อขมับหล่อนอีกครั้ง ทำเอามิเชลถึงกับกลืนน้ำลาย แกไม่สมควรทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่สักนิด กับแค่ลูกโจรคนเดียว แกคิดจะขัดขวางฉันเชียวเหรอฮะ ฉันขอเตือนนะ เรกาโด อย่าทำให้งานใหญ่ของฉันต้องพัง ไม่เช่นนั้น ฉันจะฆ่าเมียแกซะ เอาสิครับ ถ้าคิดว่าผมจะยืนดูเฉยๆกับสิ่งที่ท่านทำ สรุปจะไม่ปล่อยใช่ไหม ได้ งั้นแกลองฟังเสียงนี่หน่อย คุณครูซ เอมี่ แม้จะเป็นเสียงอู้อี้ เขาก็จำได้ว่าเสียงที่ดังมาจากปลายสายเป็นใคร คราวนี้ฉันพอจะต่อรองได้อยู่ไหม ครูซัสถึงกับเงียบกริบ เปลี่ยนสีหน้าแทบไม่ทัน ทำมิเชลถึงกับกัดปากตัวเองสนิท เพราะความอิจฉาริษยาที่ชายหนุ่มแสดงอาการเป็นห่วงเอมิเลียต่อหน้าต่อตาหล่อนอย่างชัดเจน อย่าทำอะไรเธอนะพ่อ ไม่งั้นท่านจะได้รู้รสชาติของคำว่าเนรคุณ ฮะ ไม่ทำหรอกไอ้ลูกชาย ถ้าแกรับปากว่าจะดูแลรักษาชิปของฉัน ชิป ครูซาร์ก้มลงมองที่มิเชล เมื่อเห็นหล่อนกุมมือขวาไว้แน่นจึงถึงบางอ้อ ที่แท้พ่อของเขาห่วงชิปที่ฝังอยู่ในตัวหล่อน แน่นอน ถ้าท่านมีสัจจะ ผมลูกท่านก็ย่อมจะไม่ต่าง ริคาโดตัดสายทิ้งแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ก้มลงมองมิเชลอีกครั้ง พลางขมวดคิ้ว ไหนบอกผมมาสิ ก่อนหน้าจะได้เป็นคนโปรดของพ่อผม คุณเอาอะไรไปต่อรองกับเขา จบ ตอนที่ยี่สิบหก